สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ วันนี้เราจะมาทำให้ ทุกคนเห็นว่าพืชผักขมๆสามารถ ช่วย ไล่แมลง ได้เป็นอย่างดี นี่นะเราก็ไปตัดมาอันนี้พริกกะเหรี่ยงของคุณจริยาที่ให้มานะ เนี่ย เราไปหมกไว้ไงเขาไม่ค่อยโดนแสงเนี่ย แต่ทีนี้เราก็ตัดกิ่งของเขามาปักชำอันนี้เป็นกิ่งของพริกกะเหรี่ยงที่ตัดมาปักชำนะ ส่วนนี้เป็นผักแพรวเอามาปักชำไว้เหมือนกันทิ่มไว้ติดรากแล้วแหละอันนี้ก็ติดรากแล้วนานแล้ว ทีนี้เราจะ มาช่วยดูแล เขาไม่ให้แมลงพวกเพลี้ยมา เกาะ เราทดลองแล้วนะพืชผักขมๆเนี่ยสามารถช่วยไล่แมลงหวี่ขาวได้เป็นอย่างดี ใครที่ปลูกในกระถาง หรือปลูกลงดินลองเอาพืชผักขมๆไปวางรอบๆกระถางรอจนเขาย่อยสลายนะจะสังเกตว่าเพลี้ยที่เคยเกาะอะไรเงี้ยหายหมดเลย แปลกดี เนี่ยเราก็ไปตัดใบนี่มา สะเดาบ้านเรามีสะเดา มีหนานเฉาเว่ยใช่ป่ะมีหนานเฉาเว่ยมีอังกาบหนูมีฟ้าทลายโจรไปตัดมา ส่วนนี้นี่ก็เป็น มะรุมที่มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อโรคในดินนะ สังเกตพืชผักหน้าบ้านของเราไหม มันจะขึ้นดีดี เพราะว่ามันไม่มีเชื้อโรคในดินเราไปตัดมาแล้วก็มาโยนหมกๆไว้หน้าบ้านน่ะ เพราะใบของเขาเนี่ย สามารถไอ้นี่ ช่วยฆ่าเชื้อโรคในดินได้เป็นอย่างดีแล้วก็ ถ้ากินใบเอาไปทอดไข่เจียว เอาไปต้มจืดใส่หมูสับอันนี้ก็ช่วยลดความดันลดน้ำตาลในเลือดลดไขมันในเลือด ลดน้ำหนักได้ เอามาใช้ประโยชน์ให้หมดเลยนะจ๊ะอันนี้ไม่มีอะไรมากก็หั่นฝอยๆแล้วก็ใส่ไป ง่าย อุ้ย เดี๋ยวใส่ถุงมือก่อน มาละ เดี๋ยวนี้เอาไว้ก่อน อึ๊บอุ้ยตายตาย ทีนี้ หั่นฝอยๆหั่นมันทั้งกิ่งทั้งก้านนี่แหละใส่ลงไปนี่ สะเดา อะไรที่มันเป็นพืชผักขมๆเนี่ยมันมีประโยชน์ทั้งนั้นนะเป็นยา ใช่ไหม หนานเฉวยกินวันละยอดนะจ๊ะทุกคน นี่หนานเฉวยเนี่ยกินวันละยอด เขาช่วยอะไรหรือเปล่า เขาช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้เป็นอย่างดีนะ วันละยอดพอแล้ว อย่าไปกินแบบอะไรที่มันมากเกินความต้องการของร่างกายทุกอย่างอะนะยาก็เหมือนกัน ตัดมันไปทั้งก้านอย่างเงี้ย นะ ฝากกดติดตามผู้หญิง งามๆที่ชอบทำสวน ลีลาท่าทางกวนกวน เฮาห้าหวนหวน ทำสวนทุกวัน ฝากแชร์ฝากไลค์ฝากหัวใจให้กันและกัน จะได้มีแรงสร้างสรรค์ส่งงานทุกวัน เพื่อท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา นี่ขยันทำพวกเรา ถึงแม้เราจะไม่ คือวิธีการโปรโมทช่องให้ตัวเองก็คือเข้าไปทักทายคนนู้นคนนี้คนนี้คนนั้น ขยันหน่อยแค่นั้นเอง นะ แต่ถ้า เรามีเงิน เราก็จะโปรโมทช่องเหมือนกัน โตเร็วดีคนเห็นเยอะดี แต่คนด่าก็เยอะ <laughs> โอ๊ยเราทำไม่ได้หรอกเพราะว่าอะไรเปล่าเสียงห้าวๆห้วนๆอย่างเราเงี้ยถึงโปรโมทช่องก็ตายเลย คนเข้ามาด่าไม่เว้นแต่ละวันอ่ะ นี่เดี๋ยวเราจะทำอะไรดูเดี๋ยวเราจะถอนนี่แล้วนะ เดี๋ยวเราจะถอน ต้นนี้ออกนะ อันนี้เป็นกิ่งอย่างที่บอกนะเป็นกิ่งที่เราตัดมาปักชำ เพราะฉะนั้นเราจะย้ายเขา เอ้ย เอ้า เนี่ยราก เยอะไหมเยอะ เอาไปใส่ตรงไหนดี เท่ากับเราก็จะได้อีกต้นหนึ่ง เอา เพิ่งเอา อันนี้เดี๋ยวก่อนเพิ่งเอาเนียมหูเสือคุณหน่อยมาปักชำเนี่ยไปดูคุณหน่อยบ้านไร่องพยอมนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวคุณหน่อยเดี๋ยวขอเวนคืนที่แป๊บนึงนะคุณหน่อยนะ <laughs> คุณหน่อยบ้านไร่วังพยอม <laughs> อันนี้ ขอเวนคืนที่แป๊บนึง เพิ่งจะมาปักมาตะกี้นี่เดี๋ยวกัน เดี๋ยวหาบ้านให้ใหม่นะจ๊ะคุณหน่อยคุณหน่อยอยู่รอบบ้านไปแล้วจ๊ะ นี่เราจะมาใช้ <laughs> เวนคืนที่ดินคุณหน่อยหน่อยนะ นี่ เอามาใส่ ย้ายกระถาง แน่ได้อีกหนึ่งต้นนะจ๊ะพริกกระเหรี่ยงของคุณ จริยา ได้ละ เดี๋ยวเอาดินมากดให้จมๆหน่อย ทีนี้ก็ใส่เลย นี่ ดินร่วนซุยดีไหมนะดินร่วนซุยไหม พวกนี้จะได้น้ำหมักสารพัดน้ำหมักไง ถ้าได้น้ำหมักสารพัดน้ำหมักนี่รับรองได้ดินร่วนซุยมากเลย คุณหน่อยรอก่อนนะจ๊ะคุณหน่อย ไปดูช่องบ้านไร่วังพยอมนะจ๊ะหญิงเหล็กหญิงแกร่งแห่งบ้านไร่วังพยอม <laughs> คุณหน่อยได้โคตรเก่งเลย อุ้ย คิดดูที่ตั้งเยอะตั้งแยะ ทำอยู่คนเดียว สุดยอดไหม พวกเรานะเป็นกลุ่มเกษตร อินทรีย์อ่ะ ทำเกษตรอินทรีย์กันทั้งนั้นเลย ไม่มีปุ๋ยเคมีเลยเพราะฉะนั้นเลยต้องขยันทำเลยว่าขยันทำน้ำหมัก <laughs> น้ำหมักสารพัดน้ำหมัก ปุ๋ยหมักอันนี้เอาไปหมัก ทำน้ำหมักพืชขมก็ได้นะ เอามารวมกันใน3 กิโลนะน้ำตาลทรายแดง1 กิโลแล้วก็เติมน้ำให้ท่วมๆหน่อยแล้วก็คอยคน หมักไว้ <coughs> อย่างเราเนี่ยส่วนมากจะชอบหมักไว้นานๆเนี่ยนะ หมักไว้ประมาณเดือนนึงแล้วก็ไปตักรดราดผสมน้ำใช้ อย่าไปตัก ราดแบบสดๆเพียวๆไม่ได้นะเขาเป็นกรดนะเคยแล้วเราเคยทำแล้ว ลองดูเราทดสอบดู เอาไป <laughs> ตักแบบขึ้นมาสดๆเพียวๆนะพร้อมกงพร้อมกาบพร้อมใบ ต้นไม้ตายเลย <laughs> แรงพอสมควรนะนี่ ทำเป็นเล่นไป นะทำตามเรารับรองได้ มันสามารถช่วยไล่แมลงแล้วก็ เราก็มั่นใจว่าสามารถรักษาโรคพืชได้เช่นกัน นี่เอานี่มารักฆ่าเชื้อโรคในดิน ใบมะรุมเอาไปรูดไว้ หน้าบ้านมีเยอะ ใครที่มีต้น มะรุมลองดูนะ มีไนโตรเจนสูงอีกต่างหาก ช่วยฆ่าเชื้อโรคในดินปรับสภาพดินก็ได้ เดี๋ยวคอยดู ตอนต่อไปนะจ๊ะ นี่เท่ากับเราก็ได้พริก พริกหลายคนยังไม่รู้นะเพราะตัดกิ่งมาปักชำได้นะพริกอ่ะ หลายคนยังไม่รู้ หลายคนรู้แล้ว ตัดยอดมันก็จิ้มเลย เวลาเขาสูงๆเห็นป่ะเวลาพริกอะเวลาเราปลูกแล้วเขาสูงขึ้นมาแบบนี้ฮะ เราก็จะตัดแต่งเขาเพื่อที่ให้เป็นพุ่มๆเพราะฉะนั้นตัดไอ้ยอดที่สูงๆเนี่ยมาทิ่มต่อขยายไป ง่ายนิดเดียว นะจ๊ะทุกคน เสียงแสงดาวดูว่า เราร้องจากสุมทุม รุ่มน้ำแม่กลอง พี่จำจากน้องคนงาม <laughs> พอไปแล้ว แวววูดรถไฟ พี่แสนอะไร สมุทรสงคราม คงละเมอเพ้อพรำคิดถึงคนงามที่อยู่แม่ กลอง เอาทั้งก้าน ขยันหั่นเข้าไป ราชการทหารเรียกใช้ ลูกน้ำเค็มโททัพเรือไทย ฝึกเตรียมเอาไว้คุ้มครอง ใช่ป่ะคุ้มครองหรือทุกกรอง พี่ต้องขอลาจากแล้วแก้วตา ลาถิ่นแม่กลอง อ๋อคุ้มครองถูกแล้วเพราะจะได้ตรงกับกองกรอง ห้องหวนมาหาน้อง คนสวยแม่กลองคอยพี่กลับมา ทีนี้เราก็จะคอยดูนะจ๊ะ แต่จำเอาไว้ว่า พริก สามารถตัดยอดปักชำได้เป็นอย่างดี เสร็จแล้วก็รดน้ำอันนี้อย่าให้ย่อยสลายเร็วๆก็เอาน้ำหมักสารพัดน้ำหมักของเรานี่แหละมารดราด น้ำหมักเศษอาหารน้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสารพัดน้ำหมักได้หมด พวกนี้จะช่วยย่อยพวกน้ำหมักต่างๆจะช่วยย่อยได้เป็นอย่างดี เติมธาตุอาหารย่อยพวกธาตุต่างๆสารอาหารต่างๆออกมาหมดเลยสารขมๆดึงไนโตรเจนออกมา เนี่ยย่อยช่วยย่อย พวกน้ำหมักต่างๆ เอามา อ่ะ <laughs> เดี๋ยวกัน อันนี้พอดีดินเต็มพอดีดินเต็ม เอ้าเนี่ยเดี๋ยวเอาอันนี้ออกมาก่อน อันนี้ก็มีรากแล้ว เดี๋ยวก่อน แน่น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 ผักแพรว ตัดยอดมาปักชำไปทั่วเหมือนกันผักแพรวตอนนี้ ได้มา ต้นสองต้นก็ขยายไปสิ พวกเราอะเก่งจะตายดูรากเขา นี่ เนี่ยรากเต็มเลยเห็นป่ะ เดี๋ยวเอาไปขยายต่อ เดี๋ยวไปจิ้ม อยู่กับคุณหน่อยไปก่อนนะจ๊ะอยู่กับคุณหน่อยนะ <laughs> อย่าดื้ออย่าซนนะคุณหน่อย มาเดี๋ยวเราก็จะ เอาไอ้นี่มาใส่ด้วย เพื่อที่จะ ฆ่าเชื้อโรคในดิน ดูใบเหลืองเหลืองไม่ค่อยสมบูรณ์เดี๋ยวคอยดูนะ อีกสักประมาณ 1 เดือน ทำช่องกันไปนะพวกเรานะทำไปเรื่อยๆเหนื่อยก็พัก แค่นั้นเอง นะ เหนื่อยก็พัก เราดีนะอยู่กับบ้านนี่เราทำนู่นทำนี่เรา คือ ดูแลแม่ได้ด้วยไง หาเงินอยู่กับบ้าน นะหาเงินอยู่กับบ้านนี่แหละ ใครสั่งต้นไม้ก็ส่ง เราบอกก่อนนะเราไม่ค่อยได้เล่นเฟซนะเฟซเราเอาไว้แชร์ไอ้นั่น แชร์ช่อง YouTube เพราะฉะนั้นถ้าใครไปทักเราในเฟซเนี่ย เราไม่รู้เรื่องเลยให้ add ไลน์มานะ เราจะเล่นอยู่สองอย่างเนี่ย ไลน์กับYouTube สังเกตไหมเวลา ใครบอกว่า พวกที่ทำช่อง YouTube เขาจะให้ add ไลน์ add เฟซ บางคนก็จะเล่นแต่เฟซ ส่วนเรานี่ ถ้าเกิดค้าขายอะไรเงี้ยเขาจะให้ add ไลน์ เพราะไลน์มันเป็น แพลตฟอร์มที่ ส่งข้อความหากัน ได้ สะดวกพอสมควร เราถึงได้บอก add ไลน์มา 0922717201 ติดต่อซื้อขายอะไรเงี้ย ถ้าไปในเพจเรายังไม่เราเพจส่วนเพจที่เปิดไว้ก็เอาไว้ลง อย่างเดียวเลยน่ะ ลง YouTube แล้วก็เอาไปลงคลิปที่เราอัดจาก YouTube เสร็จแล้วก็ เอาไปลงที่เพจ เพราะฉะนั้น คนที่มาติดต่อเรา อาจจะเกลียดขี้หน้าเราไปแล้วเพราะเราไม่ตอบอะไรเลย <laughs> ลงอย่างเดียว เนี่ยสมมติอัดคลิปเนี้ย อัดคลิปนี้ลงช่อง YouTube เสร็จก็ไปลง เพจอะไรเงี้ย มีหลายเพจมีหลายเฟซ มั่วหมดแล้ว แต่เราไม่ค่อยได้ไปใส่ใจเราทำคนเดียวด้วยเราทำหลายช่องไง เราก็เลย เน้นทำช่อง YouTube อย่างเดียว ติดดอกแล้วนะจ๊ะนี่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 ติดดอกเรียบร้อยแล้ว ใครที่กำลังท้ออยู่อย่าเพิ่งท้อนะ เราว่าอีกหน่อยโควิดมันก็จะไปแล้วจริงๆ อีกไม่นานหรอก รีดใบออกให้เขาโปร่งๆหน่อยนะ ไม่มีอะไรที่มันจะอยู่กับเราได้ตลอดไปหรอกจริงๆความสุขด้วยความทุกข์ด้วย เวียนวนมากันอยู่แบบเนี้ย ใครปลงได้ก่อนก็ทุกข์น้อยหน่อย ถ้าคิดว่ามันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ ทุกคนก็จะไม่ทุกข์มากนะ คนที่ดิ้นรนต่อสู้ ชีวิต เพื่อหาเงิน มาใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน แล้วว่า สำหรับเรานี่คนที่ไม่มีหนี้นะ อย่างเรามันไม่มีหนี้อ่ะมันก็ยังโอเคอยู่นะ แต่มันมีค่าใช้จ่ายไง ใช่ป่ะ ของเรานี่ค่าใช้จ่ายหลักๆเลยคืออาหารเสริมแม่ ที่บำรุงแม่ให้แม่แข็งแรง ให้แม่แข็งคือเราก็รู้อยู่แล้วเกิดแก่เจ็บตายสักวันแม่เราก็ต้องจากเราไปอยู่ดี ใช่ไหม แต่ทำยังไงอ่ะบำรุงแม่ให้อยู่กับเรานานที่สุดเท่าที่ทำได้แค่นั้นเอง ไม่ให้แม่เจ็บปวดเจ็บป่วย บำรุงให้แม่ มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง <laughs> เฮ้ยไม่ใช่เฮ้ยนั่นแม่นั่นน่ะ ก็แม่สิบำรุงแม่ให้มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง <laughs> ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บใดๆ หาอาหารเสริม เราจะพูดเรื่องอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะพูดเรื่องพวกเกี่ยวกับอาหารเสริมที่มีคนบอกว่า อะไรนะจะไปกินทำไมล่ะอาหารเสริมก็เดินออกไปตลาดซื้อมาสิอะไรนะผัก5 สี ก็เอามาปั่นกินทุกวัน ทุกวันทุกวันไม่เห็นเป็นไร ผัก5 สีให้กินครบ5 หมู่ ทั้ง3 มื้อทำได้เหรอถามจริง ฮะถามจริงทำได้จริงเหรอ ห้าหมู่ครบ3 มื้อเนี่ยเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วออกกำลังกายด้วยอะไรเงี้ย ใช่ไหม ขับรถออกไปเนี่ยหรือนั่งรถไปอ่ะเสียค่าน้ำมันเปล่าบวกค่าน้ำมันไปด้วยแล้วบวกค่าที่เราซื้อทุกวันทุกวันด้วย บวกไปเลย ลองดู กับที่การเราไปซื้อผลิตภัณฑ์จากบริษัทน่าเชื่อถืออ่ะมากิน เสริมอ่ะ ให้หักค่าใช้จ่ายดูเอาก็แล้วกัน แล้วบางคนไม่เชื่ออาหารเสริมใช่ป่ะไม่เชื่ออาหารเสริมแล้วร้านขายยาเขาทำไมมีอาหารเสริมเต็มไปหมด <laughs> ฮะ ร้านขายยาในธรรมศาสตร์ไปดูดิมีอาหารเสริมอะ อาหารเสริมมีอาหารเสริมขาย ทำไมถึงจะไม่เชื่อเรื่องอาหารเสริมอะเภสัชกรยังแนะนำอาหารเสริมอะ ส่วนคุณหมอไม่แนะนำอยู่แล้วถูกต้องไหม คุณหมอเขาจะไม่พูดเรื่องอาหารเสริมอยู่แล้ว ใช่ป่ะคะคุณหมอ คุณหมอกับบริษัทยา <laughs> คุณหมอจะต้องขายยาสิคะเป็นคุณหมอก็ต้องขายยาใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น ก็จะไม่พูดเรื่องอาหารเสริม ให้ควบคุมอาหารออกกำลังกายแค่นั้นเองนะจ๊ะ ส่วนพวกเรานี่ ถ้าใครมีเงินให้ซื้อ อาหารเสริม ถ้าใครไม่สนไม่เชื่อเรื่องผลิตภัณฑ์ของอื่นๆก็ไม่เป็นไรก็ให้ไปติดต่อที่ร้านขายยาเดี๋ยวเภสัชกรเขาแนะนำเองถ้าเราไปพูดว่าอะไรบ้างรู้สึกมีความดันสูงแล้วค่ะอะไรเงี้ยเดี๋ยวเภสัชกรเขาจะแนะนำอาหารเสริมน้ำมันปลา น้ำมันงาดำ สารพัดมันมีอาหารเสริมที่ช่วยให้สุขภาพร่างกายเราดีอยู่แล้ว นะจ๊ะ ก็ไม่เชื่อก็ไม่เป็นไรแต่เราก็กินตั้งแต่อายุ29แล้ว เรายังไม่เคยเป็นหวัดเลยนะจ๊ะตั้งแต่อายุ29มาปีนี้54เราก็ยังไม่เคยเป็นหวัด คิดดูเรากินวิตามินซีมานานแค่ไหนอะ แล้วอาหารเสริมมันช่วยชะลอการเสื่อมของเซลล์ในร่างกาย ชะลอการเกิดโรคได้ดีมาก แม่เรา76แล้ว ไม่เห็นมีโรคประจำตัวเลย เพราะเราให้แม่กินอาหารเสริมมาตั้งตอนนั้นเราอายุ35นะเราก็ซื้อ สมุนไพรหมอเสงให้แม่กินนะ มีอยู่ช่วงหนึ่งแม่ลุกเดินไม่ได้ด้วยซ้ำ เดินไม่ได้เลยแล้วหน่อยเพื่อนเราเนี่ยน้องไม่ใช่หน่อย เป็นคนมาแนะนำเองให้แม่กินหมอเสง ตัวอยู่ตัวหนึ่งตัวสีเหลืองขวดสีเหลืองแม่กินไป2 ขวดเองลุกเดินได้เฉยเลย นั่งถัดถัดถัดมา ต้องให้แม่พูดเอง นั่นน่ะแม่ก็ถึงได้เชื่อเรื่องสมุนไพรไง ทีนี้พอกินสมุนไพรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็บำรุงตัวอื่นละ พอบำรุงตัวอื่นแม่ก็มีอาการดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆแข็งแรง ทีนี้แม่มีปัญหาเรื่องกระดูกข้อทรุดที่สมัยสาวๆแม่แบกของหนัก เลี้ยงลูกแบกแสลกแคะขนมครก ขายในตลาด ขายดีมากเลยนั่นน่ะ แม่เราก็ตัวเล็กๆแบกแสลกที่มีพวก เตา หม้อกระทงกะทิ หม้อแป้งอะไรเงี้ยคิดดูดิ กระดูกแม่ทรุดมาเพราะพวกเราเองนะนี่ เพราะฉะนั้นเราจะต้องดูแลแม่อย่างดี พอแล้วแค่นี้ รับรองได้ อีกหน่อยเขาก็จะ งดงาม ให้เยอะไปเปล่าวะ <laughs> ให้ดูอะ ตอนนี้เราก็จะปล่อยคลิปแบบ ช่วงประมาณตี 4อะ เราจะปล่อยคลิปแบบนี้แล้ว เราจะไม่ค่อยเหนื่อย การ ทุกสิ่งทุกอย่างเราต้องทดลองปล่อยตามเวลานั่นเวลานี้เวลานี้เวลานั้นด้วย เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ ดูแลสุขภาพด้วย ทุกๆคนนะดูแลสุขภาพเหมือนเดิมนะ ยังไม่ได้ย้ายนี่เลยนะมะเขือเนี่ย มะเขือที่รอดจากหอยทากเนี่ย คุณหน่อยจะอยู่กับมะเขือไหมจ๊ะคุณหน่อย จิ้มตรงนี้ก็ติดนะคุณหน่อยนะจริงๆเนี่ยเอาเดี๋ยวเราจะถอนแล้วเดี๋ยวเราจะถอนมะเขือแล้วเอาคุณหน่อยให้คุณหน่อยอยู่ในนี้ดีกว่า เนี่ยหมูเสือใครเป็นหวัด ใครเป็นบัตรหามากิน เนี่ยเดี๋ยวเอาดินมาเติมให้ก็ได้นี่ เนี่ย แค่นี้เองส่วนนี้นี่เราต้องเก็บไว้เพราะว่า ผักแพรวเอาไปใส่ไหนดี เดี๋ยวอันนี้ก็ยังไม่ได้ย้ายเดี๋ยวนะเนี่ย ดูสิ มะยมที่ตัดปักชำ อันนี้ดีกว่า กระถางว่าง นี่ กระถางว่าง จิ้มเลย ดินร่วนซุยดีไหมจ๊ะ แต่น้ำหมักไปจะร่วนซุย เนี่ยผักแพรวพอเขายืดมานะก็ตัดปักชำทิ่มไปอีก ผักแพรวชอบน้ำ เนี่ยตัดไปแช่น้ำก็รากงอกแล้วเวลาไปกิน อาหารแหนมนงแหนมเนืองก็เก็บ กิ่งเข้ามานะแล้วก็มาจิ้มไว้ กินเสร็จกินใบรูดรูดรูดเก็บก้านใส่เป๋า <laughs> นี่เดี๋ยวเราก็จะมีผัก แพรวกินขยายได้ไม่รู้จบละทีเนี้ย ลมเย็นเย็นหน้าหนาวมันทรมานหวนคิดถึงบ้าน ที่จากมา พอฉัน เดี๋ยวนี้ท่านก็แก่ แม่ก็ชรา เพราะไหมล่ะ เดี๋ยวนั่งตัดไปก่อน อันตรายโจรผู้ร้ายก็กวน คอยจะคิดปล้นฆ่า กลัวขโมยจะลักควายไถนา เพราะลูกมาแนวหน้า นอนเฝ้าป่าชายแดน ตัดไว้ก่อน ใคร รำพึงคิดถึงคนเคยรำพันสัญญาไว้มัน ไม่ คลอนแคลน เดี๋ยวเราเก็บกวาด เอาไปใส่ตรงไหนก็ได้ใส่กระถางไหนก็ได้ ปานนี่อุ้ยแม่ร่วงคิดถึงพี่หรือเปล่าอันนี้ตัดกิ่งปักชำได้นะ เนี่ยไปทิ่มลงดินทิ่ม เขาก็ติด เล่าแฟน กลัวไกลกลัวเศรษฐีมือไว มาคลั่งไคล้เนื้อแน่น กลัวหน้ามนลงลืมคนชายแดนสาวบ้านนาจอมแก่น อย่าลืมแฟนที่กอดไปโอ้โหแมงมันตอมหึงเลยเนี่ยเฮ้ย <laughs> เฮ้ย อาบน้ำแล้วนะอาบตั้งแต่เมื่อคืน <laughs> ตอมหึง ไปแล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราเนี่ยนะจ๊ะทุกๆคน งานเยอะทำงานต่อ ไม่มีอะไรมากเลยคลิปนี้ แค่นี้นะ